โอ้ ขัวแมงโจโกอยู่ว่ะ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ตา ปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง มารับเอาข้าวเอาน้ำเด้อ ลูกหลานได้หาพาข้าวพาปลาร่วมถวาย เอฟซีเพิ่นฝากมามื้อเช้า เทิงขัวจิโปม เทิงบักตำบักถั่วปี <laughs> ขี้ซ้อนบักจิโปม <laughs> เทิงต้มปลาเนาะ เทิงต้มปลา เทิงตำบักถั่ว บัดนี้นิมนต์เด้อปู่เด้อ จวนจ่อหม้อไก่ มื้อโชคมื้อหมานลูกหลานมื้ออื่น มื้อนี้ให้บอกมื้อนี้ตรงๆ บ่ให้ปิดบ่ให้บังเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
สาธุ
ให้ได้มื้อนี้ ตรงเป๊ะ <laughs> ให้เป๊ะเด้อปู่เด้อ กินข้าวกินปลา ลูกหลานหามาอยู่กิน นิมนต์
สุดท้ายเลยนะคะ
ค่ะ ชอบ
พ่อ เอาวันที่ 2 ถ้าเป็นยังไทยแค่ พ่ออยากได้วันที่ 1 ไหม แค่ไหน
จ้า
ตกลงบ่
ตกลงจ้ะปู่
โอเคบ่
โอเคจ้ะปู่
ได้แท้บ่
ได้แท้จ้ะ
เออ ติดต่อเลย หวยออกอ่ะ เออ
โทรเลยจ้ะ
เพิ่ม พ่อไทยรัฐเลย พ่อไทยรัฐ พ่อ เอาไว้ เอาไว้เลย มัดจำไว้แล้ว ว่าไม่ปัญหา ว่าไม่ปัญหา มาแค่มัดจำไว้แล้ว เอาอีหลีเลย ว่าไม่เว้าเล่นนะ เพราะแค่นะ อีนั่งกับก่อน ให้มันออกซะก่อน เบิ่งนางพอจังให้เพิ่นมา มาที่หน้าแตก ผู้ใดว่าหน้าแตกก็ยังว่ามันได้อยู่ บ่เชื่อขาเบิ่ง พนันกับพ่อบ่เอา
จ้าปู่
อีนั่งนางว่า มีเงินพนันกับพ่อบ่ ไม่วะ อีนั่งนางว่ามีเงินจักบาท 14 บาท
โอ้
14 บาท
ปีที่แล้วก็ 14 ได้ปู่
พนันวะ
ปีนี้ก็ 14 อีกบ่ปู่
พนันกันเลยกับอีนางนางน้อย คนละ 14 บาทนะ
ให้ทิปไปเลย 14 บาท
พนันกันเลย ว่าจังไดก็ได้หมอแคน อีนางนางน้อยว่า ได้ก็ว่าพอมันแม่นอยู่บ่ พนันกันว่าเสียพอ ต้องเสียมา 14 บาทนะ อีนางนางน้อยถ้าไม่เชื่อพ่อเสีย 14 นะ จังไดก็ต้องมา จังไดก็ต้องมา ทางด้านขันต่อกันเราได้ 14 บาท อันนี้มัดจำ 90 อ๋อ มันยังอีกว่ะ มัดจำแล้วนะ มัดจำ 90 บาทแล้วนะ ได้แล้วเหรอ ติดต่อไปแล้วหมอแคนน่ะ จ้า ถูกใจพ่ออยู่ เป่าอีหยังมาเป่าหัวกัน เป่าว่าเบิ่งหน้าเบิ่งตาเจ้าของมาพูดเขากัน มาเป่าคักเป่าแน่แท้เป่าแค่ ให้ค่อยๆ กับเสียงดังออกมาแห้งแห้ง ผู้ฟังก็สะออนสะออน ผู้ลางคนว่า โอ้ กูอยากได้เป็นลูกเป็นผัวกูได้ ว่าซั่นเลย โอ้ย กะเบิ่งเจ้าของจะเที่ยวหมากเสื้อเสื้ออยู่หั่น อันนั้นอยากได้ผัวอีกอยู่ เออ ผู้ใดล่ะพอ ผู้ใดล่ะพอ ว่าแต่ผู้ใดเปิดเบิ่งกับผู้นั้นล่ะ เปิดเบิ่งพอได้ยินเสียง โอ้ สะออนแค่ไหนเด้อ อยากได้เป็นผัวผู้ข้าได้ว่าซั่น เป่าแคนม่วนก็สะออน นี่แหละคำสะออนของคนเนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
เออ ผู้ใดว่าจังไหน
โอ้แม่น
อันนี้ปู่ของยิ้มครับ
อันนี้เดี๋ยวเหรอ
ครับ FC ร่วมถวายทำบุญ
เออ ครับ เออ ที่ร่วมบุญมา เออ ที่ร่วมบุญมา เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง สุขสุขสุข ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า เฮ็ดอีหยังว่าสมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอีหยังว่าสมพอรวยก็ให้รวย เอาหางไม่ดีได้เด้อ ผู้มากินมาทานลูก จะเริ่ม จะเริ่ม
สาธุปู่
อ่ะ ได้รับแล้วเด้อลูกเด้อ ผู้ใดอีกวะ
ผมเสียเอกกันกับนางกองกอยเลยปู่
บักเสียงเอกวะ เขาบักเสียงเอกกับอีนางกองกอยว่ะ
FC จ้ะปู่
ไอ้ที่ร่วมถวาย ร่วมถวาย อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานที่พออยากหอนอยากแค้นผู้ละ 5 ละ 10 มี 100 200 มี 400 500 มีหมื่นสองหมื่น มีล้านสองล้าน ว่าซั่นว่า แต่ว่าปานนี้ไว้แล้วพอล้านสองล้านนะ เมื่ออื่นคือละว่าซั่น เดี๋ยวนี้เอา 100 นึงไปสักก่อน ว่าขาดว่าแม่ขาดค่าย เอาเงินร้อยมาแลกเงินล้านว่าซั่นว่า พอเอาให้มันหมาแล้วให้ต่อได้แล้วคือต่อนกนี่แหละว่าซั่น เราคือจักร้อยขอจัก 5 ล้านแล้วเราพอว่าซั่นว่า เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาด่วน เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาด่วนแล้วลูกเด้อ เอาได้คือได้เสียงไม่เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย เอา ผู้ใดต่อมา 100 200 ก็สิให้ล้านสองล้านมาว่า เอา บ่ให้หลวงให้หลาย ว่ามันสิใช้บ่หมด เอาเข้านั่นน่ะ พอหอมปากหอมคอ เบ้า แต่เริ่ม แต่เริ่ม พอรับให้รับแล้วลูกเด้อ
ครับ
จ้า
เฮง
อืม
มาหยังเฮงมาหาเฮงว่าทางคำว่าเฮงมันก็ดีแต่ตัว มาบอก
ครับ
จ้า
อะไรใครๆก็อยากเฮงอยากรวย อยากเฮงอยากรวยอยากถูกหวยคือการนั่นแหละอีพ่อเอ๋ยว่าค่ะ พ่อได้เฮ็ดได้ทางได้กินได้ข้าวนั่งก็ท้อแก่ๆวิ่งอยากได้หมดทุกผู้ทุกคน อยากไปปลดเปลื้องหนี้สินอีพ่อเอ้ยจังมันทุกข์มันหนักผู้ใดก็ได้ บากหนามาหาพ่อผู้รังคนนางห้องนางไห้เปิดตะวิสูงชาเนาะลูกเนาะ รังบากหลายอีพ่อเอ้ยจังมันท้อแท้ ท้อถอยแล้วน้อยใจอีพ่อ ได้ยินเสียงอีพ่อกับพ่อมีกำลังแรงใจ มีกำลังแรงใจเกิดขึ้นอยากต่อสู้กับชีวิตว่าซั่น ถึงไว้ละหน้าที่เจ้าของก็รับเอาแล้วลูกเด้อ
ครับ
บางเทื่อบางที่มันก็บ่ได้รังมกตั้งใจ บางเทื่อบางที่เพิ่นก็ให้เฮารับกรรมรับเวร รับความทุกข์ความยาก ก่อนสิมีสุขก็ต้องมีทุกข์ซะก่อนเด้อลูกเด้อ ผู้ลางคนก็มีทุกข์แล้ว แต่ว่ามีทุกข์บั้นสุดท้ายตอนเฒ่า เคยมีมาทุกอย่าง เว้าแต่อดีตให้ลูกหลานฟังเด้ แต่กี้นาทุ่งนี้ก็แม่นของกู แต่กี้บ้านหลังนี้ก็แม่นของกู ว่าซั่น ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นของกูหมด แต่ทุกมื้อนี้ว่ากูอยู่ก็ยังบ่มีอยู่ ว่าซั่น มันเป็นจั่งซั้น
จ้า
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
คือความเสี่ยงเนาะปู่
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง แม้แต่มีบ้านมีรถ มีเกียรติมีรถมีรา ปัจจุบันนี้บ่มีหอดหม่องสิอยู่ บ่มีหอดอู่สินอนพุ้นได้ มันนอนบ่ได้เพราะมันเฒ่า เราอู่ก็ได้ว่าซั่น นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นพิจารณา พิจารณา ก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจ เพราะว่ามันมีความเสี่ยง ความเชื่อส่วนบุคคลนะพ่อน้อง ว่าซั่น คุณผู้รักคม มาแล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคล ผู้ใดเชื่อ ก็เอา ใครไม่เชื่อ คิดปั๊บ คิดปั๊บ คิดหนีเลย ไม่ต้องดูนะ เวลาไม่เสียเงินสักบาท เราต้องมั่นใจตัวเอง เฮามั่นใจแม่นละ โอ้โห นิ่งมั่นเลย แม่นละ แม่นละ รถมหาเฮง นิ่งอย่างแตกเลย แม่นละ ปัง ว่าเดี๋ยวตู้ทางมา แม่นเลย แม่นเลย แบบเสียเองว่าแม่นไป แม่นไป แม่นละ นิ่งปัง ใส่ทางหน้าเลย มัดเดียว โอเค โอเคเลย แต่ว่าเขาจองไว้แล้วนะ รถแบบเสียเอกกับรถมหาเฮงระวังเด้อ เขาถึงยิ่งขั้นไหนระวัง เดี๋ยวเจอ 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 แต่ว่าพ่อไม่บอกนะ เตือนแล้วนะ มหาเฮงระวังนะ พรุ่งนี้แหละ พวกนี้ก็คือมืออื่น โอ๊ยเฮ็ดจังไรวะว่าฉันด้านถือยิ่งนี่ว่าฉัน บักเสียเอกก็มาหาเพิ่งระวังตัวเด้อมืออื่น
อืม
จังไรบอกขั้นใดก็ขั้นหนึ่งเจอแน่
มาแน่นะปู่
เจอแน่ ถือว่าพ่อบ่เตือนเนอะถือว่าพ่อบ่เตือน
5090 นะคะทะเบียนรถเสียเอก
แต่ว่าพ่อบ่เตือนนะ ใครก็ช่วยไม่ได้ เอารถพ่อไปวางได้วะ No ไม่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  ไม่กันให้หรอก เอาเดี๋ยวเอาขั้นใดพอเอาขั้นแบ่งกันไว้ค่ะ ด้านมันถือลูกปืนว่าค่ะโอ้ยบ่พอบ่ได้หรอกบ่กันให้พัน แต่แล้วแต่ เอาตัวรอดใครรอดมานะพรุ่งนี้นะ รถบักยักษ์เอกก็มาหาให้มีความเสี่ยงที่สุด
อืม
มืออื่นน่ะ มึงจักปะ
ครับ
วิทย์มืออื่นเคียงว่าพอไม่มีปัญหา ถ้าวิทย์มืออื่นไปเราว่ามีปัญหาแล้ว แต่ว่ามืออื่นเตรียมตัว ระวังให้ดี ระวังรถของข้างนี่นะเขาจองไปแล้วนะ พร้อมที่จะดึงแล้วนะ พอไปตาด้านว่าไปตาตายว่า ถ้าเขานิ่งมัน เป๊ะเลย ที่บอก ถามว่ามือปืนเขาถึงแม่นปืนวะ แต่ว่าขั้นปูตาได้เร่งแล้วว่าไม่ผ่านนะ เร่งแม่นนะเร่งแม่นนะ ไม่ใช่ของมหาเฮงก็บอกเสียเอกเจอนะ พรุ่งนี้เจอนะ
อืม
พอเจอเราสิเฮ็ดจังไรพอ ที่ว่าได้ชูขวัญติพอว่าท่าน เจอจังๆนะ จะได้ฟอนอ้อมพวกคุณนี้ท่านเจอจังๆ พอเฮ็ดจังไรมาถึงเวลา เฮ็ดจังไรก็หรือว่าผลแล้วหรือเริ่ม เฮ็ดจังไรก็หรือว่าผล ถึงเวลา มันก็ต้องเจอรู้จักบ่ เจอก็เจอตั้งมืออื่นจะไปคิดหลายหลายอีนั่งกองกอง เขาจะถ้ากระจอดไว้รถด้านคนบ่เห็นน่ะนะว่าต้องขี้หรอก จอดให้เขานิ่งจังๆไปรถ มาหาแข้งมึงอะมาให้ว่ากูจอดไว้นี่แต่กูว่าขี้เนี่ยกูถึงทางเขา กูย่านถือลูกปืนว่า แต่ว่าเทศ กลางกลางไว้นี่แหละกลางกลางไว้เขามาหาให้ แปลกเนาะ แปลกเนาะ เป็นหยังเขาคือต้องเร่งรถบักยักษ์เอกตามมาหาไหม เพราะว่าแปลกอยู่นะ รถหลายคันเป็นหยังคือต้องไปเร่งคันนี้สองคันไง สีก็บ่คือกันนะ เนาะ
จ้าปู่
แต่ว่าสงสัยเขาเบิ่งทะเบียนรถเด้อ เขาสิสงสัยเบิ่งทะเบียนรถ นั่นล่ะเขาเร่งอยู่น่ะ เพราะว่าแม่นจังไดให้จำผิดคันเขาบ่ได้ เพราะว่าคนละสีไง แต่เขาจำทะเบียนรถเอา
ถ่ายมันอันเดียวกันนะปู่
อ้าว กระทงพ่อแม่น่ะแหละ ทำพ่อเขาสงสัยสองคันนี่ว่าหลายแท้เนาะ
จ้า
ไปดูได้ รถคันอื่นก็บ่เร่งเด้สองคัน แต่ว่าในเมื่อเร่งสองคันแล้วพอสิได้ฟังหมอแคนบ่ ได้ฟังกันตัว
อืม
ลงคะแนนไว้แล้วนะ ทำงานกันไว้แล้วนะ กับอีนางนั่นมาฉีดฉีหวานนะ เนาะ โอเคเนาะ ฉีดฉีเนาะ
จ้า
ได้ยินบ่ล่ะ เว้าอยู่นี่
ได้ยินจ้าปู่
ได้วันบ่ได้ยิน เอ้า คักหลาย เฮ็ดจังได๋ก็จัง จังแท้ จังนังพ่อ จังนังบ่ จังนังบ่พ่อ อยากก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ
เอาจังๆ
เอาจังๆ เลย บ่อ้อมค้อมนะ
จ้า
คือขาดอ้อมค้อม เพราะว่ามีเวลาบ่ถูก ขี้เกียจอ้อมค้อมงาน จังค่ะ จังค่ะ ที่ว่าพอว่าเกิดอ่างเปานะ ที่ก็พามามาเลยค่ะ
โอ้ อยู่นำเสี่ยจวนพุ้นละปู่ คิดออกแล้ว เสี่ยจวนกวาดไปหมดแล้ว เสี่ยจวนกวาดไปแจกอั่งเปา
เห็นไหมล่ะ โอ้ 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 บักเสียว่ารักแท้ โอ้ย อีพ่อว่ารักแท้ก็ว่ามาต่อเขา พ่อก็ยังบอกแล้วไง เสียจวน เขาเกิดแล้วนะ เขาก็บอกแล้วไง เนาะ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ แน่เนาะพ่อเนาะ แน่นอนเนาะพ่อเนาะ ว่า กะที่แม่เติบเพื่อจะถึงยิ่งถือเนาะ ข้างว่าแม่คือถึงยิ่งว่าปักยักเองว่าหาให้ว่าถือปักเด้ เนาะ เขาเร่งไว้แล้ว เอาว่าจังไหนอีกวะ
เอา
รับไป
เอามะพร้าวปู่
น้ำมะพร้าว
ว่ามันนอนหลับเหมือนทุกคนเลยคือเนี่ย
กำลังเก่งปู่
เริ่มกิน
ถ้าไปแต่ย่านป่านนั้น
มื้ออื่นก็สิหมุนเลยนะปู่
เอาว่าไปแต่เขียวป่านนั้นมาเลย แต่เก่งคักเก่ง เก่งกว่าป่านนั้นว่าเก่งเลย เขียนแล้วก็แล้วแล้วเขาว่า
ครับ
ระวังหก
บ่ต้องหกดอกปู่ มีอยู่แล้ว
ระวังหกนะ หกใส่ข้างหน้า ก็ใส่ข้างหน้าต้องหกแหม ผู้ใดที่หกข้างหลัง หันมันสิเหีย สิเหียข้างหลังว่ะ ไปว่าอะไรมันต้องหกข้างหน้า เนาะ ผู้ใดที่ไปปึกไปมา ไปหกข้างหลังว่ะ หกมันก็หกข้างหน้าได้กว่า แม่นว่าค่ะ
หกใส่กันถุงผ้านี่บ่ปู่
ก็คงจะใช่ละมั้ง สงสัยจะใช่ละมั้ง แปลกเนาะ
จ้า
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อีพ่อเอ๋ย อาจารย์เขารังคง เก้าที่ไปไหนล่ะพ่อ เก้าที่ไปไหนล่ะพ่อ มาอยู่ที่ไหน มีรางวัลไหม มี ก็รอติดตามสิ รอติดตามตอนไหนอีกพ่อว่า พ่อมื้ออื่นสิฟ้อนบ่ฟ้อน พ่อมื้ออื่นสิใส่ชุดแดงใส่ พ่อสิเต้นบ่เต้น ร่วมถวาย อยากให้บุญให้ทานที่พออยากหอยอยากแค้นผู้ละ 5 ละ 10 มี 100 200 มี 400 500 มีหมื่นสองหมื่น มีล้านสองล้าน ว่าซั่นว่า แต่ว่าปันนี้ไว้แล้วพอล้านสองล้านนะ มื้ออื่นคือละว่าซั่น เดี๋ยวนี้เอา 100 นึงไปสักก่อน ว่าคักว่าแน่ คักค่าย เอาเงินร้อยมาแลกเงินล้านว่าซั่นว่า พอเอาให้มันหมาแล้วให้ต่อได้แล้วคือต่อนกนี่ล่ะว่าซั่น เราคือจักร้อยขอจัก 5 ล้านแล้วเราพอว่าซั่นว่า เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาด่วน เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาด่วนแล้วลูกเด้อ เอาได้ซื้อได้เสียงไม่เอา ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย เอา ผู้ใดต่อมา 100 200 ก็สิให้ล้านสองล้านว่าเอา บ่ให้หลวงให้หลาย ว่ามันสิใช้บ่หมด เอาเข้านั่นน่ะ พอหอมปากหอมคอ เบ้า เอา เจริญ เจริญ พอรับให้รับแล้วลูกเด้อ
ครับ
จ้า
เอาให้ทองไหลมา เอา จัดพิธีเหมือนเดิม เข้าใจ โอเค
โอเคจ้ะปู่
เหมือนเดิมพรุ่งนี้เช้าแล้ว